ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าจิตของเราเนี่ยมีพลังมหาศาลขนาดสร้างโลกขึ้นมาได้ทั้งใบ โลกใบนั้นมันจะหน้าตาเป็นยังไงกันนะ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่ในพุทธจักรวาลวิทยาเนี่ยมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ซ่อนอยู่ และวันนี้แหละครับ เราจะไปสำรวจดินแดนที่ว่ากันว่าก่อร่างขึ้นจากพลังแห่งจิตใจล้วนๆกัน ใช่ครับคำถามที่ว่ามีภพภูมิที่สร้างจากจิตล้วนๆอยู่จริงหรือเปล่า นี่แหละคือแก่นของการสำรวจของเราในวันนี้เลย เพราะมันชวนให้เราคิดนะครับว่าความเป็นจริงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่มีอยู่ก็ได้ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจจักรวาลวิทยาแห่งจิตใจนี้เนี่ย เราจะเดินทางไปตามแผนที่นี้ด้วยกันนะครับ เริ่มจากโลกที่อยู่เหนือประสาทสัมผัส มันคืออะไรกันแน่ แล้วไปดูแผนที่ของไตรภูมิว่ามันอยู่ตรงไหน จากนั้นมาดูกันว่าต้องใช้สมาธิลึกซึ้งขนาดไหนถึงจะไปที่นั่นได้ แล้วเราก็จะไปตะลุยสำรวจพรหมโลกทั้ง 16 ชั้นกันเลย และปิดท้ายด้วยปริศนาที่น่าสนใจมากว่าทำไมแม้แต่สวรรค์ชั้นสูงสุดก็ยังถูกเรียกว่ากรงทอง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย โลกที่อยู่เหนือประสาทสัมผัส เรามาทำความเข้าใจนิยามของภพภูมิที่เกิดจากสมาธิกันก่อน ว่ามันคืออะไรกันแน่ คำว่ารูปาวจรภูมิเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มันไม่ใช่สถานที่แบบที่เราจะขับรถหรือนั่งยานอวกาศไปได้นะครับ แต่มันคือสภาวะของจิตที่ถูกฝึกฝนมาจนเข้มข้นมากๆ เข้มข้นจนกระทั่งมันก่อตัวเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้เองเลย คือลองนึกภาพตามนะครับ โลกที่ทุกอย่างตั้งแต่พื้นดิน ท้องฟ้า ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้น ทั้งหมดเป็นภาพสะท้อนของจิตใจที่สงบนิ่ง และทรงพลัง สุดยอดไหมล่ะครับ นี่แหละครับ โลกที่สร้างขึ้นจากสมาธิล้วนๆเลย ทีนี้ถ้าเราลองมาแกะคำนี้ดูทีละส่วนนะ มันจะยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ รูปะก็คือรูป แต่ไม่ใช่รูปหยาบๆแบบโต๊ะเก้าอี้นะครับ มันคือรูปที่ละเอียดประณีต สว่างไสว ส่วนอวจร ก็คือขอบเขต แดนที่เที่ยวเที่ยวไป และภูมิก็คือภพ พอเอามารวมกันมันเลยแปลว่า แดนอันเป็นที่เที่ยวเที่ยวของจิตที่ยังคล้องอยู่ในรูปอันละเอียด เห็นไหมครับ ความหมายมันซ่อนอยู่ในชื่อเลย และนี่แหละครับ คือหลักการที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมดเลย ที่เรียกว่า ความสอดคล้องกัน ระหว่างจิตและจักรวาล พูดง่ายๆก็คือ จิตเป็นยังไง โลกก็เป็นอย่างนั้น ลองนึกภาพว่าจิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนสุดยอดเครื่องพิมพ์สามมิติ สภาวะจิตของเราตอนนั้นไม่ว่าจะสงบ มีความสุข หรือเปี่ยมด้วยเมตตา มันก็คือพิมพ์เขียวที่เครื่องนี้จะใช้สร้างโลกทั้งใบขึ้นมารอบตัวเรา นี่คือกฎเหล็กของภพภูมินี้เลยครับ โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าจิตมันสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาได้ยังไง คำถามต่อมาก็คือ แล้วโลกที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหนของจักรวาลทั้งหมดล่ะ ในส่วนต่อไปเราจะไปกางแผนที่จักรวาลเพื่อหาตำแหน่งของมันกันครับ ในภาพรวมของพุทธจักรวาลวิทยานะครับภพภูมิที่ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับใหญ่ๆ ที่เรียกว่าไตรภูมิก็คือ 1. กามภูมิภพที่เราท่านๆอยู่เนี่ยแหละครับ ขับเขียนด้วยกามคุณมีทั้งหมด 11 ภูมิ 2 ก็คือรูปภูมิภพที่เรากำลังพูดถึงกันมี 16 ภูมิ และ 3 อรูปภูมิ อันนี้จะละเอียดขึ้นไปอีกเป็นภพของอรูปฌานมี 4 ภูมิ จะเห็นว่ามันเป็นการไล่ระดับจากหยาบไปหาละเอียดขึ้นเรื่อยๆครับ ตารางนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ ลองดูการเปรียบเทียบนะครับ ในกามภูมิเนี่ยแรงขับเคลื่อนหลักของเราคืออะไรครับ ก็คือความอยากทางประสาทสัมผัสต่างๆ ตาหูจมูกลิ้นกาย แต่พอขยับขึ้นมาที่รูปภูมิ แรงขับเคลื่อนเปลี่ยนไปแล้วครับ กลายเป็นความสุข ความปีติที่เกิดจากสมาธิล้วนๆ แล้วพอไปถึงขั้นสุดคืออรูปภูมิ โอ้โห นี่คือสภาวะนามธรรมล้วนๆเลย ไม่มีรูปกาย ไม่มีเพศ ไม่มีอะไรเลย เหลือแค่จิตล้วนๆ เห็นการเดินทางไหมครับ จากความสุขที่อิงกับวัตถุ ไปสู่ความสุขจากภายใน และท้ายที่สุดคือการสลัดทุกอย่างทิ้ง เพื่อไปสู่สภาวะที่บริสุทธิ์ที่สุด นี่คือเส้นทางการวิวัฒนาการของจิตใจเลยครับ ทีนี้แหละครับคำถามสำคัญเลย แล้วจะไปที่นั่นได้ยังไง ต้องทำยังไงถึงจะไปเกิดในรูปภูมิได้ ส่วนนี้แหละครับ เราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีทางจิตที่จำเป็นสำหรับการเดินทางครั้งนี้กัน เส้นทางสู่ฌานสมาบัตินี่ถ้าจะเปรียบเทียบนะ มันเหมือนกับการฝึกนักกีฬาระดับโอลิมปิกเลยครับ แต่เป็นนักกีฬาสมาธิ มันมีขั้นตอนของมันชัดเจนหนึ่งเลยก็คือต้องเอาชนะนิวรณ์5ให้ได้ก่อน คือเคลียร์อุปสรรคในใจออกไปให้หมด จากนั้นก็เริ่มพัฒนาสมาธิขั้นต้นที่เรียกว่าบริกรรมสมาธิ พอเข้มข้นขึ้นก็จะเข้าสู่อุปจารสมาธิ คือสมาธิที่ใกล้จะถึงฌานแล้ว และในที่สุดก็จะทะลุเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ หรือที่เรียกว่าฌาน ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตแน่วแน่และทมพลังถึงขีดสุด จนสามารถสร้างกรรมที่จะนำไปสู่รูปภูมิได้นั่นเองครับ และมันมีหลักการหนึ่งที่น่าสนใจและลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ ก็คือหลักการแห่งการสละคืน มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าเพื่อจะปีนขึ้นไปสู่สมาธิขั้นที่สูงขึ้น เราต้องรู้จักปล่อยมือจากสิ่งที่เคยช่วยให้เราขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ คือแม้แต่ความสุขความปิติที่มันเกิดขึ้นในสมาธิขั้นต้นๆเนี่ย พอจะไปขั้นที่สูงกว่า สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นของหยาบที่ต้องสละทิ้ง เพื่อเข้าไปสู่ความสงบที่มันประณีตกว่า มั่นคงกว่า เป็นอะไรที่ทวนกระแสความรู้สึกมากๆเลยครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้เส้นทางแล้ว ตอนนี้ได้เวลาไปทัวร์จุดหมายปลายทางกันบ้าง เราจะไปสำรวจพรหมโลกทั้ง 16 ชั้นกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละชั้นเนี่ย มันสะท้อนความแม่นยำของกฎแห่งกรรมได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ ครับ และการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือความละเอียดของกรรมครับ คือมันเที่ยงตรงมาก เหมือนเครื่องวัดที่ละเอียดสุดๆ ที่สามารถตรวจจับคุณภาพและความเข้มข้นของสมาธิได้แบบเป๊ะๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราทำสมาธิได้ระดับปฐมฌานเหมือนกัน แต่คนหนึงทำได้แบบอ่อนๆ อีกคนทำได้แบบปานกลาง ส่วนอีกคนทำได้แบบประณีตสุดๆ ผลลัพธ์คือทั้ง 3 คนนี้จะไปเกิดในพรหมโลกคนละชั้นกันเลยครับ มีอายุขัยไม่เท่ากันด้วย นี่คือความละเอียดของจักรวาลที่มันน่าทึ่งมากจริง ๆ และเพื่อให้เห็นภาพสเกลความยิ่งใหญ่ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นะครับ ลองดูตัวเลขนี้ 16,000 นี่ไม่ใช่วัน ไม่ใช่ปีนะครับ แต่เป็นมหากัปซึ่งเป็นหน่วยเวลาที่ยาวนาน ยาวนานจนเราจินตนาการแทบไม่ถูกเลย แล้วนี่คืออายุไขของพรหมในชั้นสูงสุดของรูปภูมิ คือมันแทบจะเหมือนความเป็นนิรันดร์เลยทีเดียว ตารางนี้คือแผนที่ของพรหมโลกทั้ง 16 ชั้นครับ จะเห็นว่ามันแบ่งเป็นกลุ่มๆ ตามระดับฌานที่ทำได้ อย่างกลุ่มปฐมฌาน ถ้าทำได้แบบประณีตสุดๆ ก็จะไปเกิดเป็นมหาพรหม อายุยืน 1 อสงไขยกัป พอขยับมาเป็นทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อายุขัยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 8 มหากัป 64 มหากัป 500 มหากัป แล้วดูชั้นสูงสุดสิครับ กลุ่มสุทธาวาส ชั้นอกนิฏฐา ต้องได้ถึงปัญจมฌานและเป็นพระอนาคามี อายุขัยพุ่งไปถึง 16,000 มหากัปเลย มันคือความสัมพันธ์ที่ตรงไปตรงมามากครับ สมาธิลึกซึ้งแค่ไหน ผลลัพธ์ก็สูงส่งตามนั้นเลย แต่ในบรรดาพรหมโลกทั้ง 16 ชั้นนี้นะครับ มันมีอยู่ภพหนึ่งที่พิเศษมากๆ และแปลกประหลาดมากๆ จนเหมือนกับเป็นคำเตือนเชิงปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในแผนที่นี้เลย มันเป็นภพที่ชวนให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเลยทีเดียว ภพภูมินั้นมีชื่อว่าอสัญญาสัตตาครับ หรือแปลตรงๆ ก็คือภพของผู้ไม่มีสัญญา ไม่มีการรับรู้เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากนักปฏิบัติที่เข้าใจผิด คิดว่าการดับจิต การหนีจากจิตสำนึกเนี่ยคือเป้าหมายสูงสุด ผลก็คือพวกเขาจะได้ไปเกิดเป็นเหมือนรูปปั้นที่มีชีวิตสวยงามมาก แต่ไม่มีจิตใจ ไม่มีความคิด ไม่มีการรับรู้ใดๆ เป็นเวลานานถึง 500 มหากัป แต่พอพลังสมาธิที่ส่งผลให้ไปเกิดตรงนั้นหมดลง สุดท้ายจิตสำนึกก็กลับมาทำงานอีกครั้ง มันคือการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า การกดทับหรือการหนีจากการรับรู้ มันไม่ใช่การหลุดพ้นที่แท้จริง เป็นเหมือนทางตันของจักรวาลเลยครับ มาถึงตรงนี้ พอเราได้เห็นความสวยงาม ความมหัศจรรย์ อายุขัยที่ยาวนานของพรหมโลกแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าโห นี่แหละคือเป้าหมายสูงสุดแล้ว แต่ในส่วนสุดท้ายนี่แหละครับ เรื่องราวทั้งหมดจะพลิกผัน และนำเราไปสู่ปริศนาที่ลึกซึ้งที่สุด ที่เรียกว่าปริศนากรงทอง ใช่แล้วครับ กรงทองอันงดงาม นี่คือคำอุปมาที่ใช้อธิบายภพภูมิเหล่านี้ ภพภูมิที่ดูเหมือนจะประเสริฐเลิศเลอ เป็นจุดสูงสุดของความสำเร็จทางโลก แต่สุดท้ายแล้วมันกลับเป็นได้แค่คุกที่สวยงามเท่านั้นเอง ทำไมล่ะ คำตอบก็อยู่ในกฎพื้นฐานที่สุดของจักรวาลครับ นั่นก็คืออนิจจังหรือความไม่เที่ยงจำได้ไหมครับว่าภพภูมิเหล่านี้มันถูกสร้างขึ้นมาจากพลังของสมาธิ ซึ่งสมาธิก็คือกรรมอย่างหนึ่ง เป็นเหตุ และเมื่อมันมีเหตุมันก็ย่อมมีวันหมดเหตุ แม้ว่าอายุขัยจะยาวนานถึง 16,000 มหากัปแต่มันก็ไม่ใช่นิรันดร์สุดท้ายแล้วพลังกรรมนั้นก็ต้องหมดลง และเมื่อมันหมดลงก็ต้องจุติ ต้องเคลื่อนออกจากภพภูมินั้น เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงยังไม่ใช่ที่สุด ตารางเปรียบเทียบนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ระหว่างความสุขชั่วคราวกับการหลุดพ้นที่ถาวร ด้านซ้ายมือไม่ว่าจะสุขแค่ไหนประณีตแค่ไหน มันก็ยังเกิดจากผลกรรมที่มีขีดจำกัด มันยังอยู่ในวัฏสงสารยังอยู่ภายใต้ความไม่เที่ยง ส่วนด้านขวามือการหลุดพ้นหรือนิพพาน มันไม่ได้เกิดจากผลกรรม แต่เกิดจากปัญญาที่เห็นแจ้งความจริง เป็นการสิ้นสุดวัฏสงสาร เป็นสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง และพ้นไปจากการเปลี่ยนแปลง มันคือความแตกต่างระหว่างการเป็นนักโทษในกรงทองที่หรูหราที่สุด กับการได้โบยบินเป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ มันมีทางออกพิเศษอยู่สำหรับพรหมโลก 5 ชั้นสูงสุดที่เรียกว่าสุทธาวาสภูมิ ภพภูมิเหล่านี้สงวนไว้สำหรับพระอนาคามีเท่านั้น คือผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดในกามภูมิอีกแล้ว มันเหมือนเป็นจุดบรรจบที่พิเศษมาก ระหว่างตำแหน่งในจักรวาลกับระดับการบรรลุธรรม ผู้ที่ไปเกิดในภพนี้จะไม่ตกไปสู่ภพที่ต่ำกว่าอีกต่อไป แต่จะใช้ที่นี่เป็นเหมือนฐานปฏิบัติการสุดท้าย เพื่อบรรลุนิพพานจากที่นั่นเลย เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่การสร้างโลกด้วยจิต ไปจนถึงพรหมโลก 16 ชั้น และปริศนากรงทอง ทั้งหมดนี้นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด เพื่อให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อว่า ถ้าแม้แต่สวรรค์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่จิตของเราสร้างขึ้นมาเองกับมือ ยังเป็นได้แค่กรงขัง แล้วอิสรภาพที่แท้จริงที่มันอยู่นอกกรงทั้งหมดนั้น หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร